สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่
รับเข้าสู่
ช่อง
ช่อง แฟมิลี่D ชาแนลนะครับ
Channel นะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนวารีภิรมย์นะครับ เราจะมาออกกำลังกายลดหุ่นกันสักหน่อยนะ ช่วงนี้ เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยตั้งแต่โควิดมา แต่วันนี้มาดูบรรยากาศการวิ่งของพวกเรานะครับ
ว่าจะได้สักกี่น้ำกันเชียว <laughs> ก็หลังจากห่างหายกันไปอาทิตย์กว่าๆก็ กลับมาอีก ก็มาดูว่า เราจะวิ่งได้กี่รอบวันนี้ <laughs> ไม่ได้วิ่งมานานแล้วเป็นปีแล้วเนี่ย ตอนระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆ เราจะวิ่งไปถ่ายข้างหน้า
อันนี้ไก่ทอดใช่ไหม
เซิร์ฟก่อนหลังจาก หายไปเกือบปี ไม่รู้วันนี้จะได้สักกี่น้ำกันเชียว ใครจะไปก่อนกัน <laughs> วันนี้ ยังไม่ทันไรเลยรู้สึกเหนื่อยแล้ว เอาไฟไม่รอเลย ใจเย็นสิ <laughs> มากัน3 คน ใครจะนอนตายก่อนกันวันนี้
ถอดแมสก่อนหายใจไม่ทัน
ครับสำหรับใครที่อยากมาออกกำลังกายที่นี่ได้นะครับ มีจักรยานให้เช่าด้วย ไม่จำกัดเวลานะครับจักรยาน หรือจะเอาจักรยานมาเองก็ได้นะ
ถือว่าวันนี้มันอากาศดีนะแดดกำลังดีเลย
ก็
ลมเย็นนะฮะ
ไม่ร้อนมากวันนี้
มีธรรมชาติให้ดู มีกระบือด้วย
ผ่านไปกี่เมตรแล้วเนี่ย400 เมตรเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ
แต่เป็นอากาศเย็นนะไม่ร้อนนะวิ่งมานานแต่ไม่ออกเลย
เอา มันก็ อากาศค่อนข้างจะดีอยู่ ถือว่าดีเลยแหละ ว่าไงคุณการณรงค์วันนี้
อยู่แล้วครับชิวๆครับ
มาออกกำลังกายวันแรก
ชิวๆครับวันนี้ ไม่ได้ออกมา2 ปีแล้ว
มา
มาแล้วนะครับตัวนี้
ชิ วๆครับชิวๆเนี่ย ยังไม่เหนื่อยนะยังไม่เหนื่อย ยอด <laughs> ถ้าวันนี้เราก็เอารอบเล็กก็พอนะครับรอบใหญ่คงจะไม่ไหว
รอบใหญ่ไปฝั่งนู้นนะฮะเขาวิ่งรอบใหญ่นะ
รอบใหญ่ประมาณ2-4 กิโลครับ รอบเล็กก็2 กิโลก็พอแล้ววันนี้เรา ตอนนี้ก็
วันแรกครับของพวกเรา
<laughs>
แต่เอ็ดสักหน่อยนะ
เสร็จแล้วก็ไปกิน <laughs> วิ่งเสร็จก็กิน เสร็จแล้วก็นอน ใช่ไหม
ไปแล้วครับคนฟิตครับไปแล้วนะ
ฟิตจัดเลย
กินดูได้จะถึงไหน
กางเกงฟิตมากเลย
บรรยากาศร่มรื่นดีสวยงามดีนะ ไปวิ่งเราเข้าไปไม่รอเราแล้วเดี๋ยววิ่งตามครับโอ้ วิ่งตามเขา ไปแล้วครับหนีแล้ว
โอ้ไปรอเลย โอ้
คนนี้ฟิตใหญ่นะครับวอร์มใหญ่นะครับ
เป็นไงบ้างกินแล้วกิโลกว่าๆแล้วความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยังชิวๆอยู่นะช่วงนี้
รู้สึกจะหอบแล้วนะ แค่กิโลกว่าเอง
กิโลแรกยังไหวนะช่วงนี้
สบายสบาย10 รอบยังได้เลยอะ ตากล้องเป็นไงบ้างไม่รู้ บ่ายดีฮะ ชิวชิว ชิวชิวเหนื่อยเหนื่อย มีหอบนิดหน่อย
คอเริ่มแห้งแล้ว
น้ำมาสุดๆครับ
หลับเป็นตายคืน ไปแซงแซงไปเลยแซงไปเลย ก่อนจะมาวิ่งทั่วทิศเลย ช่วงนี้ไม่ดี โรคเยอะ เลยต้องเว้นนั้นมา เมื่อก่อนฟิตจัด เช้าเย็นเช้าเย็น เดี๋ยวนี้ก็เช้าเย็นเหมือนกัน นอน หลังจากวิ่งเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปกันชิวๆ ถอยหลังเอา หลังจากวิ่งเสร็จชิวๆ เหนื่อยนิดหน่อย
เหงื่อเต็มเลยอะ
เสื้อเปียกแล้วเนี่ย ห่างไปนานเลย เกือบปี ครั้งล่าสุดก็เมื่อ
เหนื่อย
ปีที่แล้ว
เหนื่อยนะ
บึงพญานี่เลยเสื้อ
จนเหนื่อยนะ ไม่ได้วิ่งนานดูเหือนนะฮะ หอบแดก
<laughs> ฟิตจัด ดูเสื้อดูเลย เสื้อฟิต ไม่ใช่คนฟิต ชิวๆชิวๆ
อ๋อ
ชิวมากเลย เป็นไง คุณสุภวัฒน์ ได้กำลังขาดีมากเลย มองหน่อยมองหน่อย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ <laughs> มันจะเป็นลมมาเลย หารกันหน่อย ชิวๆยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย แต่ไม่เริ่มไม่พร้อมแล้วขา
โอ้มีสาวด้วยนะครับ โอ้แจ่มเลยนะ หลังจากวิ่งเสร็จแล้วก็มาวิ่งยืดเส้นสักหน่อยนะยืดเส้นยืดสาย
ระวังเป็นลมนะ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
โอ้ วิ่งได้ทั้งคืนเลยอย่างนี้
อย่าสั่นสิ พลังแขนนะครับสัก10 ครั้งนะ ช่วยกันนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การวิ่งเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ ช่อง
แฟมิลี่D ชาแนล นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจใน
การทับคลิปต่อไปของพวกเรานะฮะ
โอเค ก็สำหรับใครที่ ต้องการจะมาออกกำลังกายก็เชิญได้นะครับสวนวารีภิรมย์นะครับ อยู่ คลองสามวาใต้นะครับ เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น ก็เชิญนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ